พียงเพราะเห็นครูที่ชอบสนิทสนมกับนักเรียนหญิงคนอื่น ยองอึนตั้งใจจะสอนบทเรียนให้กับนักเรียนหญิงคนนั้น ดังนั้นในคืนนั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังอาบน้ำ เธอแอบเข้าไปในห้องน้ำ ทำร้ายใบหน้านักเรียนหญิงคนนั้น เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชั่วโมงเรียนว่ายน้ำ ดังนั้นครูจุนกีจึงถูกหักคะแนนด้วย แต่ยองอึนยังรู้สึกว่ายังไม่พอ เพื่อดึงดูดความสนใจของครู เธอเลือกที่จะกระโดดจากความสูง สามสิบ เมตร แม้ว่าเธอจะไม่รู้จักว่ายน้ำ เห็นจุนกีกระตือรือร้นว่ายน้ำมาหาเธอ ยองอึนรู้สึกดีใจในใจ เหมือนกับว่าชีวิตของเธอไม่สำคัญเท่ากับการกอดจากคนที่เธอรัก ความเด็ดขาดของจุนกียังทำให้ยองอึนมั่นใจว่าในใจของเขามีเธอ แต่ถูกขัดขวางโดยสถานะครูและนักเรียน ดังนั้นในชั่วโมงเรียนวอลเลย์บอลถัดไป ยองอึนตั้งใจให้ลูกบอลของจุนกีตีตัวเธอ เห็นท่าทางกังวลของเขา ยองอึนรู้สึกดีใจในใจอีกครั้ง ในห้องพยาบาล เมื่อจุนกีกำลังทำแผลให้ยองอึน เธอจึงกอดเขาแน่น กลิ่นหอมของสาวน้อยพัดเข้ามาในหน้าเขา ทำให้จุนกีรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย บนเสื้อของครูมีผมนี้ อย่าล้อเล่นแบบนั้น แต่ระหว่างทางกลับห้องเรียน นักเรียนยืนมองจุนกีที่ยิ้มไม่หยุดที่แท้เมื่อกี้ตอนยองอึนกอดเขา ได้แปะโน้ตรูปหัวใจไว้ที่หลังเขา และเขียนว่าเป็นของยองอึน เพื่อเข้าหาจุนกี ยองอึนใช้ข้ออ้างว่าอยากเรียนฟุตบอล ดังนั้นหลังเลิกเรียน จุนกีนำเธอไปที่สนามฟุตบอล ที่สนามจุนกีเหงื่อท่วมตัว ยองอึนยืนอยู่ที่อัฒจันทร์เชียร์อย่างกระตือรือร้น สร้างภาพที่น่าประทับใจมาก ทำให้เพื่อนที่นั่งใกล้ๆรู้สึกอิจฉา หลังจากการแข่งขันจบลง เพราะก่อนหน้านี้ยองอึนเชียร์อย่างเต็มที่ เมื่อจุนกีเก็บของเสร็จและออกมา เห็นยองอึนหลับสนิทอยู่ในรถ เขาค่อยๆปิดประตู เตรียมสตาร์ทรถแล้วเห็นยองอึนลืมรัดเข็มขัดนิรภัย อาจารย์สามารถจูบฉันได้ ประโยคนี้ทำให้จุนกีตกใจ ตั้งแต่นั้นมาจุนกีก็เริ่มมองหายองอึน ความกระตือรือร้นและบวก นิสัยที่เปิดเผยและตรงไปตรงมาของเธอ เหมือนเปลวไฟที่จุดประกายความปรารถนาของจุนกี วันนี้ตอนเลิกเรียนฝนตกหนักอย่างกระทันหัน ไม่รู้ว่ายองอึนตั้งใจหรือเปล่า หรือเป็นเพราะโชคชะตา ฝนตกนี้ทำให้ทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกัน เห็นเธอเปียกโชก จุนกียื่นเสื้อให้ บอกยองอึนให้ไปเปลี่ยนคงเพราะยองอึนโตเป็นสาวมากเกินไป ซิปดึงได้แค่ครึ่งเดียวแล้วดึงไม่ขึ้นอีก สุดท้ายยองอึนก็ต้องขอความช่วยเหลือจากจุนกิ บรรยากาศกลับกลายเป็นคลุมเครือ โชคดีที่จุนกิตั้งสติทัน จึงไม่ตกหลุมพรางของยองอึน แต่หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาดูเหมือนจะค่อยๆเปลี่ยนไป พวกเขาไปเที่ยวด้วยกันเหมือนคู่รัก โชคดีที่จุนกิรู้จักจุดหยุดทั้งสองจึงไม่ไปถึงขั้นสุดท้าย แต่ยองอึนไม่พอใจกับความสัมพันธ์ในปัจจุบัน ดังนั้นจึงเขียนเรื่องราวของพวกเขาเป็นนวนิยาย แต่ในทิศทางที่เกินจริง อิงจากจินตนาการของเธอ เธอยิ่งเขียนยิ่งตื่นเต้น สุดท้ายก็โพสต์นวนิยายลงอินเทอร์เน็ต ไม่นานนักนักเรียนในโรงเรียนก็พูดคุยกันอย่างคึกคัก ทั้งสองถูกเรียกเข้าไปในสำนักงานเพื่อสอบสวน แม้ว่ายองอึนจะไม่ยอมรับ แต่เพราะนวนิยายมีอิทธิพลมากเกินไป เพื่อปกป้องเกียรติยศโรงเรียนจึงตัดสินใจให้จุนกีลาออก เรื่องนี้ทำให้เขาโกรธมาก จึงได้เสนอให้เลิกกับยองอึน หลังจากนั้นจุนกิจงใจที่จะรักษาระยะห่างจากเธอ ไม่ว่ายังมีอันจะตามหาคุณ จุนคีก็จะไม่สนใจ ใครคือคนที่ชอบสตรอเบอรี่ เธอส่งข้อความมาเยอะมากเลยนะ เห็นจุนคีเย็นชากับตัวเองแบบนี้ยังยีอันมีความคิดที่กล้าหาญขึ้นมาวันนี้จุนคีเพิ่งกลับถึงบ้านรู้ข่าวว่าภรรยาเริ่มทำงานสอนพิเศษโดยนักเรียนก็คือยังเอียนจุนคีคิดว่าการหลีกเลี่ยงยังเอียนจะทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขใครจะรู้ว่ามันกลับทำให้เธอหลงรักเขามากขึ้นจนถึงตอนเย็นจุนคีแนะนำภรรยาว่าอย่าทำงานสอนพิเศษอีกแต่ให้มั่นใจในการตั้งครรภ์ซีโอยีออนยังคิดว่าสามีเป็นห่วงสุขภาพของเธอจึงไม่ได้ใส่ใจมากนักไม่นานหลังจากนั้นซีโอยีออนสังเกตเห็นความผิดปกติทุกครั้งที่จุนคีกลับบ้านยังยีอันก็จะวิ่งออกมารออย่างตื่นเต้นดูเหมือนว่าเธอจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ส่วนเธอก็เหมือนเป็นคนที่สามเห็นยังเยียนยิ้มแย้มซีโอยีออนในที่สุดก็เริ่มตระหนักถึงสิ่งที่แปลกประหลาดเธอใช้ข้ออ้างเรื่องการตั้งครรภ์เพื่อคืนค่าเรียนให้กับยังเยียนและหยุดการสอนแต่ใครจะรู้ยังยีอันกลับรู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมารีบวิ่งเข้าห้องน้ำและอาเจียนออกมาเมื่อเซียวยอนเดินเข้ามา ฉันตั้งครรภ์แล้ว พ่อของเด็กคือใครคำตอบชัดเจนเกินไปเพื่อปกป้องครอบครัวของเธอเซียวยอนใส่ยาในแก้วนมของยองอึนแม้ว่าเธอจะรู้สึกผิดมากแต่เพื่อครอบครัวเธอจำเป็นต้องหยุดไม่ให้เด็กเกิด ก่อนที่จะพาเธอมาที่นี่พวกคุณไม่ทำอัลตราซาวด์เหรอ ที่แท้ทุกอย่างเป็นเพียงจินตนาการของยองอึนเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอยืนยันว่าเซียวยอนทำให้ลูกของเธอตายเซียวยอนอธิบายอย่างอดทนแต่ยองอึนไม่เชื่อยังเรียกร้องให้เอาชีวิตลูกของเซียวยอนทั้งสองคนต่อสู้กันโชคดีที่จุนกีเลิกงานกลับบ้านพอดีเซียวยอนจึงไม่เป็นอะไรแต่กลับมีอาการแท้งโชคดีที่ถูกนำตัวไปโรงพยาบาลทันเวลาดังนั้นแม่และลูกจึงปลอดภัยจุนกีคิดว่าหลังจากรู้ว่าเขามีลูกยองอึนจะกลับมามีสติไม่รักเขาแบบคนเดียวอีกต่อไปแต่ยองอึนกลับจมอยู่ในจินตนาการของตัวเองมากขึ้นเธอสาบานว่าจะล้างแค้นให้ลูกของเธอจึงแอบอุ้มลูกของจุนกีแล้วโยนลงน้ำหลังจากนั้นก็โทรหาซอเยินข่มขู่เธอถ้าอยากเจอลูกให้มาหาเธอคนเดียวซอเยิน ได้ยินข่าวว่าลูกถูกลักพาตัวไม่คิดอะไรมากวิ่งไปที่ที่อยู่ที่ยังอึนบอกแล้วกระโดดลงไปอุ้มลูกใครจะไปคิดว่าเมื่อหยิบขึ้นมากลับพบว่าเป็นตุ๊กตาหมีที่แท้จุดประสงค์ที่แท้จริงของยังอึนไม่ใช่การฆ่าเด็ก แต่ต้องการทำร้ายซอเยินในขณะเดียวกันจุนกิเห็นว่าลูกยังปลอดภัยอยู่ที่บ้านหลังจากที่มั่นใจว่าลูกปลอดภัยเขาก็โทรไปบอกข่าวกับภรรยาแต่กลับได้ยินเสียงของยังอึนจุนกิรู้สึกขนลุกทันทีเมื่อเขาวิ่งไปที่ระเบียง เห็นแค่รอยยิ้มที่ดีใจของยังอึน เธอรู้ว่าครูชอบเธออยู่แล้วแต่ตอนนี้จุนกิไม่อยากสนใจเธอเขาผลักยังอึนออกไปตอนนี้จุนกิเพียงแค่ต้องการรู้ว่าภรรยาของเขาเป็นอย่างไรมองตามสายตาของยังอึนจุนกิรู้ว่าซอเยินอยู่ที่ไหนแต่ยังอึนกลับยืนขวางอยู่หน้าประตู หลบไปให้เร็วหลบไปเร็วๆจุนกีผลักยองอึนวิ่งไปทางเซโยน ต่อหน้าสายตาที่สิ้นหวังของยองอึนจุนกีช่วยเซโยนขึ้นจากสนามก่อนที่เธอจะจมน้ำแต่พอหันกลับก็เห็นยองอึนยืนอยู่บนขอบเป็นครูคนหนึ่งไม่สามารถมองดูนักเรียนตายต่อหน้าต่อตาได้ในช่วงวินาทีสุดท้ายเขาจับมือยองอึน แต่เซโยนไม่พอใจเลย ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันยองอึนเริ่มหมดแรงสุดท้ายก็ต้องมองยองอึนตกลงไป ฉันรักคุณ ดังนั้นทุกอย่างรอบตัวจึงไม่สำคัญแต่แบบนี้มันคือความรักจริงๆหรือในโลกของผู้ใหญ่จะพบกับความยากลำบากมากมายในเรื่องความรักแต่ความรักที่เรียกว่าความรักต้องมีความกล้าหาญความรับผิดชอบและความเสียดาย